มาเริ่มกันเถอะ มงกุฎนกยูงเธอเป็นราชาปีศาจเรียบร้อยแล้ว แบบนี้จะสู้ได้ยังไง ไม่แปลกใจที่เขาจะเลือกเธอเป็นทายาท นางมีความสามารถและคุณสมบัติจริงๆ ดูเหมือนว่าข้าเหมาะสมจะเป็นผู้ท้าชิงคนแรก เดิมทีข้าตั้งใจรอให้เจ้าผ่านการท้าทายหลายครั้งก่อนแล้วค่อยลงมือ แต่ข้ารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมทั้งเจ้าและข้า ดังนั้นข้าหวังว่าข้าจะได้เป็นผู้ท้าชิงคนแรกและคนสุดท้ายของเจ้า เจ้า เป็นใครเนี่ย โอ๊ย เจ้าจำข้าไม่ได้เหรอ ข้าเป็นลูกพี่ลูกน้องของเจ้าไง หลางหลิง บ้าเอ้ย ข้าเกิดมาพร้อมพรสวรรค์อภิเษกเมื่ออายุ 12 ข้าก็ได้รับมงกุฎทองคำ ดังนั้นข้าจึงมีโอกาสสูงที่จะได้เป็นผู้นำเผ่าคนถัดไป ข้าจึงถือเรื่องนี้ว่าความรับผิดชอบของข้าเสมอ ข้าพยายามฝึกฝนอย่างขยันขันแข็ง แต่เนื่องจากข้าไม่ได้เป็นสมาชิกในราชวงศ์ ลำดับการสืบทอดบัลลังก์ของข้าจึงค่อนข้างต่ำ และผลคือเด็กผู้หญิงคนนี้ผ่านการประเมินที่ราชสำนักภายในเวลา 1-2 ปี และได้รับขนนกสวรรค์ จอมราชาปีศาจนกยูงจึงตั้งใจส่งต่อตำแหน่งผู้นำเผ่าให้กับลูกหลานสายเลือดผสมอย่างเหมยกงจือ เชิญ พิธีเหล่านกบูชาตะวันในครั้งนี้จะเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายของข้า ข้าจะไม่ปล่อยคู่แข่งคนอื่นแซงหน้า ข้าต้องรีบโจมตีก่อนเพื่อชิงความได้เปรียบ ตำแหน่งผู้นำเผ่านกยูงต้องเป็นของข้าอะเกิดอะไรขึ้น บริเวณนี้จู่ๆก็มีองค์ประกอบมิติแฝงอยู่จำนวนมาก ข้าไม่สามารถขยับได้เลย เฮ้อ ถ้ามิติทั่วทั้งบริเวณถูกเธอควบคุมไว้ทั้งหมด เธอทำแบบนั้นได้ยังไง แรงดึงดูดแบบนี้มันคือดาวเคลื่อนดาราคอย เธอเรียนรู้วิชานี้ได้แล้วงั้นเหรอเป็นไปได้ยังไง ไม่มีทาง ข้ายังไม่ได้แสดงฝีมือเลยด้วยซ้ำ ข้าจะถูกจัดการแบบนี้ไม่ได้ หลางหลิงถูกกำจัดในทันที ถ้าเขาไม่สามารถเอาชนะได้ เราก็ไม่มีทางทำได้ คนต่อไป ฝีมืออ่อนขนาดนี้ยังกล้ามาท้าทายข้าอีกงั้นเหรอ ข้าคิดว่าเขาจะแข็งแกร่งซะอีก ใครเป็นคนต่อไป พอแล้ว เสียงนี่มัน หรือว่า เป็นเขาที่มา หวังชิง เจ้ารู้หรือไม่ ถ้าเจ้าไม่เปิดเผยตัวลูกสาวของเจ้าที่ราชสำนัก ข้าคงยังสามารถรอต่อไปได้อีกหน่อย แต่เจ้าพานางมาที่ราชสำนัก และได้แชมป์ทั้งประเภทเดี่ยวและคู่ เจ้าคงเข้าใจใช่ไหม ว่าเจ้ากำลังเผชิญหน้ากับอะไร ครั้งก่อนจะใช้พลังของจักรพรรดิดาบศักดิ์สิทธิ์เพื่อยับยั้งข้าได้ คราวนี้ข้าอยากรู้นัก ว่าเจ้าจะมีพลังอะไรที่มาขัดขวางข้าได้อีก จอมจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัล อย่ากังวล ข้าอยู่นี่แล้ว เจ้าตื่นแล้วเหรอ นกฟีนิกซ์คือราชาแห่งนกทั้งปวง ข้าสัญญาว่ายกเว้นหวังชิงและลูกสาวของเขาตราบใดที่ทุกคนยอมจำนน พวกเจ้าจะยังคงเป็นส่วนหนึ่งของเมืองเจียหลี ยังเป็นพลเมืองของเมืองเจียหลีเหมือนเดิม อีกทั้งเผ่าปีศาจนกยูงก็ยังคงดำรงต่อไปได้ผู้ไร้สาระ สมัยที่บรรพบุรุษของเรายังคงมีชีวิตไหนเลยเผ่าปีศาจฟีนิกซ์ของเจ้าจะมีที่อยู่ล่ะ ในเวลานั้นโลกรู้เพียงพลังแห่งโชคชะตาของจิ้งจอกสวรรค์ และความสามารถของนกยูงในการมองเห็นความลับสวรรค์ เผ่าฟีนิกซ์ของเจ้าล่ะไปมุดหัวอยู่ไหน เจ้า เขาเป็นศัตรูตัวฉกาจของเรา เราจะไม่ยอมจำนนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม นอกจากนี้แม้ข้าจะไม่อยากยอมรับ แต่การมาของจิงเฟิงแสดงให้เห็นว่าเสี่ยวเหมยเติบโตมาถึงจุดที่สามารถคุกคามเขาได้แล้ว เขาไม่สามารถรอได้อีกแล้ว หวังชิงเริ่มมาถึงขั้นนี้แล้ว เจ้ายังจะหนีเช่นคนขี้ขลาดอีกหรือ ขี้ขลาด เจ้านั่นแหละขี้ขลาด ฉิน เมื่อก่อนเจ้าพูดเสมอว่าเจ้ารักข้ามากแค่ไหนจะเตรียมใจที่จะมอบชีวิตของเจ้าให้กับข้า แต่เมื่อมีโอกาสได้เป็นเจ้าจักรพรรดิเจ้ากลับละทิ้งข้าโดยไม่ลังเล ตอนนี้เพื่อประโยชน์ของเจ้าแล้ว เจ้าก็กำลังจะสังหารลูกสาวของข้าอีกครั้ง ถ้างั้นเจ้าก็มาฆ่าข้าด้วยสิ ให้เรื่องมันยุติที่นี่เลย ฉิน เจ้าก็รู้สำหรับพวกเราเผ่าปีศาจไม่ว่าจะเป็นใคร การได้เป็นเจ้าจักรพรรดิถือเป็นสิ่งสำคัญมาก ข้าสาบานได้ว่าข้ารักเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นในชีวิตนี้ ตราบใดที่เจ้าเต็มใจที่จะกลับมาหาข้า ข้าก็จะยังคงรักเจ้าสุดหัวใจ และในอนาคตเราก็จะมีลูกด้วยกัน คิดว่าข้าจะเชื่องั้นเหรอ หลินซีโม่ ข้ามองเจ้าออกนานแล้ว เจ้าเป็นแค่คนเห็นแก่ตัว สนใจแต่ประโยชน์ของตัวเอง ดังนั้นข้าไม่ต้องการและจะไม่มีวันเต็มใจกับเจ้าด้วย เข้ามาสิ มาฆ่าข้าเลย เหยียบย่ำร่างพวกเราแม่ลูก และเดินหน้าไปในเส้นทางของเจ้า แต่หุนหันพลันแล่น แม้จะไม่ใช่เพื่อตัวเอง แต่เจ้าจะได้ลืมคิดถึงลูกของเจ้าบ้างสิ จะลืมสัญญาที่เจ้าให้กับข้า ได้ ข้าจะฟังเจ้า อย่าไปนะ ปล่อยให้พวกเขาแก้ไขปัญหากันเองดีกว่า ไม่ต้องกังวล เผ่าปีศาจนกยูงและเมืองเจียหลิจะไม่เป็นไร จะรู้อะไรบ้างหรือเปล่า พ่อของเจ้าเคยบอกข้าบางอย่าง แต่ข้าสัญญากับเขาว่าจะไม่บอกเจ้า นี่เป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับเจ้า เจ้าจะรู้เรื่องนี้เองเมื่อเจ้าได้เป็นจอมจักรพรรดิในอนาคต มันคือเรื่องอะไรกันแน่ เจ้าจะใช้ซูฉินมาข่มขู่ข้าหรือ เพื่อขัดขวางไม่ให้ข้าฆ่าเจ้าหรือ เจ้าประเมินข้าต่ำไป ข้าจะไปต้องหลบหลังผู้หญิงเพื่อตัวเองรอดด้วยหรือ ถ้าข้าเลือกทำอย่างนั้น ข้าคงทำไปแล้วในครั้งก่อนที่เจ้ามาทำให้ข้าต้องรอถึงตอนนี้ มงกุฎนกยูงที่หักแล้วก็ไม่สมบูรณ์ นี่เจ้า ใช่ ข้ากำลังจะตายในเร็วนี้ และข้าไม่มีทางที่จะสู้เจ้าได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความจริงบางอย่างเกี่ยวกับซูฉินและเสี่ยวเหมย ที่เจ้าต้องจำเป็นต้องรู้ นั่นคือ ความจริงงั้นหรือ พวกเจ้าปกปิดอะไรข้ากันแน่ เจ้าพร่ำบอกรักนาง แต่กลับไม่เข้าใจนางเลย อะไรทำให้นางต้องจากเจ้าไป ไปอยู่เคียงข้างคนที่นางไม่ได้รัก อะไรนะ นางไม่ได้รักเจ้างั้นหรือ งั้นระหว่างเจ้ากับนาง ใช่ ข้ากับซูฉินไม่ได้รักกัน ระหว่างเราไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเลย เสี่ยวเหมยก็ไม่ใช่ลูกของข้ากับซูฉิน อะไรนะ ฮะ งั้นเด็กคนนั้นเป็นลูกของซูฉินกับใครกัน นี่มันชัดเจนอยู่แล้วไม่ใช่หรือ เพราะนางตั้งครรภ์ลูกของเผ่าปีศาจ ตอนนั้นซูฉินไม่กล้าบอกองค์กรไถ่ถอน แถมเจ้าก็ทอดทิ้งนาง นางจึงทำได้เพียงหนีไป ตอนที่ข้าพบซูฉินในอาณาเขตของข้านางก็ใกล้คลอดแล้วแค่ไม่มีทางเป็นจักรพรรดิได้อีกและลูกหลานของข้ากับภรรยาก็ไม่มีพรสวรรค์ของจักรพรรดิเพราะสายเลือดของข้าบกพร่องแต่เมื่อข้าเห็นซูฉินข้าคิดว่าบางทีอาจจะมีหนทางอื่นก็ได้ดังนั้นข้าจึงช่วยให้สภาพร่างกายของซูฉินคงที่ช่วยนางทำคลอดแล้วจึงทำการทดลองหนึ่งข้าคงไว้ซึ่งสายเลือดพยัคฆ์ขาวในกายเด็กรวมถึงรากฐานสายเลือดฟีนิกซ์คริสตัลของเจ้าด้วยเพียงแต่ตัดคุณลักษณะเฉพาะของสายเลือดเดิมออกไปจากนั้นปลูกถ่ายสายเลือดบริสุทธิ์ของเผ่านกยูงของข้าให้เมื่อซูฉินฟื้นข้าก็ไม่ปิดบังบอกทุกอย่างให้กับนางเด็กคนนั้นรอดชีวิตและกลายเป็นลูกสาวของข้าในกายของนางมีสายเลือดเผ่านกยูงของเราไหลเวียนแต่ยังคงมีรากฐานของสายเลือดฟีนิกซ์คริสตัลของเจ้าอยู่ด้วยเมื่อประสานปัญญาของมนุษย์เข้ากับสายเลือด3สายการแปลงร่างพยัคฆ์ขาวและการแปลงร่างนกยูงก็ใช้ได้อย่างไหลลื่นและตั้งแต่วัยเยาว์ก็ปรากฏมงกุฎทองคำนกยูงครั้งก่อนเจ้าเคยทอดทิ้งแม่ลูกคู่นั้นเพราะให้พวกนางตกนั่งลำบากแล้วตอนนี้ล่ะจะทำซ้ำอีกครั้งหรือตอนนี้จะคิดว่าระหว่างเราใครที่เป็นฝ่ายชนะยี่เจ้าเป็นฝ่ายชนะ ฮ่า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 รู้ไว้ก็ดีท้ายที่สุดผู้ชนะก็ยังเป็นข้าฉินข้าไม่กล้าหวังให้เจ้าให้อภัยข้าไม่รู้จริงๆว่าเพราะข้าเจ้าต้องทนลำบากมามากเพียงนี้ทุกอย่างทั้งหมดเป็นความผิดของข้าตอนนี้ข้ารู้ว่าพูดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์แล้ววันนี้ข้าขอสาบานณที่แห่งนี้อนาคตของข้าจากนี้ไปจะมีชีวิตอยู่เพื่อเจ้าสองแม่ลูกเท่านั้นพวกเราไปฮ่าข้าชนะจิงเฟิงได้จริงๆชนะจักรพรรดิผู้หนึ่งได้ เห็นไหมข้าชนะจริงๆข้าทำสิ่งที่แม้แต่บิดาของเจ้าเองก็จะทำไม่ได้ตอนนี้เรื่องพวกนี้ไม่สำคัญอีกแล้วขอโทษนะเพื่ออำนาจและการแย่งชิงข้าได้ทำให้เจ้าผิดหวัง ข้าขอโทษ ข้ารู้ไม่ว่าคราวนั้นจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เจ้าก็เปลี่ยนใจไปแล้วไม่ใช่เราโตมาด้วยกันแต่เด็กเราเป็นคู่รักกันตั้งแต่วัยเยาว์ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ในใจของข้ามีเพียงแค่เจ้าคนเดียว ที่รักตอนแต่งงานกันข้าสัญญากับเจ้าว่าจะฟื้นฟูเผ่าปีศาจนกยูงให้รุ่งเรืองเรื่องอื่นๆข้าทำได้หมดแล้วเหลือเพียงอย่างเดียวคือเผ่าพันธุ์ของเราไม่มีจักรพรรดิและตอนนี้ข้าได้สร้างทายาทผู้มีคุณสมบัติของจักรพรรดิให้เจ้าแล้วนี่เจ้าหมายถึง ใช่เลือดเชื้อสายของนกยูงที่ฝังในร่างของเสี่ยวเหมย แน่นอนว่าไม่ใช่เลือดสายไร้ค่าของข้าแต่เป็นของเจ้าเป็นโลหิตบริสุทธิ์ที่เจ้ามอบกับข้าเพื่อปลุกพลังสายเลือดให้ตื่นขึ้นดังนั้นสายเลือดของเจ้าจึงไหลเวียนอยู่ในร่างกายของนางและในแง่หนึ่งนางก็ถือเป็นลูกสาวของเจ้าด้วยแม้จะไม่ได้อุ้มท้อง10 เดือนแต่เชื้อสายแปรเปลี่ยนของนกยูงอันแข็งแกร่งของนางนั้นคือมรดกที่เจ้ามอบให้คือสายโลหิตสืบทอดของจักรพรรดินกยูงอย่างแท้จริงได้โปรดอย่าเกลียดเสี่ยวเหมยเลยเด็กคนนี้ฉลาดและใจดี ความเย็นชาภายนอกของนางเป็นเพียงแค่หน้ากากแห่งความด้อยค่าที่นางรู้สึกจากเผ่าของนางข้าหวังว่าเจ้าจะสนับสนุนนางด้วยวิธีนี้ข้าได้ส่งเจ้ากลับคืนสู่บัลลังก์ของจักรพรรดิไม่ว่าหลินซีโม่จะเลวร้ายแค่ไหนเขาก็ไม่ลงมือกับลูกสาวของตัวเองเสี่ยวเหมยมีทั้งสายเลือดของจักรพรรดิพยัคฆ์ขาวและก็การสนับสนุนจากเผ่าทะเลเมื่อเธอกลายเป็นจักรพรรดิเมืองเจลีก็จะมั่นคงยิ่งขึ้นทุกอย่างช่างสมบูรณ์แบบใช่หรือไม่เจ้าถึงกับคำนวณเรื่องพวกนี้ไว้หมดแล้วแต่ตัวเจ้าเองล่ะข้าไม่ใช่คนดีนักเจ้าจะมองว่าข้าเป็นพวกวางแผนก็ได้แต่เพื่อเผ่าพันธุ์นกยูงและเพื่อคำสัญญาที่เคยให้กับเจ้ามันต้องได้ด้วยชีวิตของข้าค่อยๆทำไม่จะห้ามตายนะได้โปรดอย่าตาย หวังชิงเจ้าขอโทษนะซูฉินที่จริงข้าโกหกเจ้าข้าไม่เคยรักเจ้าจริงๆเลยเพราะตั้งแต่ยังเด็กหัวใจของข้าก็เต็มอยู่แล้วไม่มีที่ว่างสำหรับใครอื่นข้ารู้ที่เจ้าบอกว่ารักข้าที่จริงก็แค่อยากใช้ประโยชน์จากข้าเท่านั้นแต่ว่าตอนนั้นเจ้าก็ช่วยชีวิตเราแม่ลูกไว้จริงๆถ้าไม่มีเจ้าเราคงตายไปนานแล้วดังนั้นเจ้าไม่ได้ติดหนี้อะไรข้าและตั้งแต่วินาทีนี้ข้าก็ไม่ได้ติดหนี้เจ้าอีกเช่นกัน ดีแล้วล่ะที่คิดได้แบบนั้นข้าพอใจมากแล้วมีชีวิตอยู่ให้ดีข้าไม่อาจมองเห็นอนาคตของเผ่านกยูงของเราได้แล้วช่วยดูแทนข้าให้ทีนะไม่ข้าขอร้องเจ้าอย่าตายนะ คอยช่วยเหลือเสี่ยวเหมยให้ดีแม่นางกับข้าไม่ได้มีสายเลือดเกี่ยวข้องกันแต่จริงๆแล้วข้ามองเธอเป็นลูกสาวแท้ๆมานานแล้วเมื่อเทียบกับหลินซีโม่ข้าน่าจะเป็นพ่อที่ดีกว่า ไม่ อาชิง เจ้าเป็นใครเจ้าทำอะไรนะ พระชายาข้าจะลองใช้อาวุธศักดิ์สิทธิ์รวบรวมเสี้ยวจิตรับรู้ของท่านเจ้าเมืองมองที่อาจจะเก็บรักษาเจตจำนงของเขาไว้ได้ส่วนหนึ่งนี่จะได้ผลจริงเหรอข้าจะลองดู เหมือนจะได้ผลจริงๆ ข้าได้ผนึกจิตรับรู้ที่ยังคงเหลืออยู่ของเขารวมถึงพลังบางส่วนของสายเลือดไว้แล้วหากอนาคตข้าบรรลุระดับเทพได้มันอาจจะมีวิธีช่วยให้ท่านเจ้าเมืองฟื้นคืนชีพข้าไม่อาจรับประกันได้ว่าจะสำเร็จแน่แต่มีโอกาส5ส่วนเป็นไปได้เหรอเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าเป็นผู้ติดตามของเหมยกงจือท่านเจ้าเมืองคือบิดาของนางข้าย่อมต้องช่วยเหลือ ข้ามจากทะเลสีครามมาได้สิ้นสุดมีวิชาโบราณบางอย่างที่สืบทอดมาอาจใช้ได้แต่ต้องใช้เวลาและให้พลังของข้าก้าวหน้าขึ้นอีกขั้นจึงจะมีโอกาสสำเร็จเจ้าคงอยู่ระดับ9สูงสุดแล้วเจ้าต้องการสิ่งใดเพื่อที่จะรวมระดับเทพตราบใดที่เผ่าพันธุ์ของเรามีบอกมาได้เลยเผ่านกยูงของเราจะช่วยเจ้าอย่างสุดกำลัง การที่ข้าจะก้าวสู่ระดับเทพไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ตอนนี้อยู่ในพิธีใหญ่เผ่านกยูงไม่อาจไร้ผู้นำได้ท่านโปรดเป็นผู้นำทำพิธีแทนด้วย แต่พูดถูกแล้ว เสี่ยเหมยต่อจากนี้ข้าขอฝากที่เหลือไว้กับเจ้าข้าจะทุ่มเทสุดกำลัง ภายใต้การอำนวยการของพระชายา มีพิธีศพอันสง่างามแก่จอมราชาปีศาจนกยูงซึ่งกินเวลานานตลอด3วัน เหมยกงจือขึ้นเป็นเจ้าเมืองเจียหลีอย่างเป็นทางการ ถังซานได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าองครักษ์ของนาง3วันให้หลังเนื่องจากข่าวคราวการสิ้นชีพของจอมราชาปีศาจนกยูงทำให้ราชสำนักส่งคำปลอบใจมา พร้อมกันนั้นราชสำนักยังสั่งให้หัวหน้าเผ่าคนใหม่เดินทางไปรายงานตัวภายใน1ปี นอกจากจัดการงานศพบิดานางยังต้องรับภาระทั้งมวลของเจ้าเมือง3วันผ่านไปเหมยกงจือก็อิดโรย ดีที่พระชายาปฏิบัติตามคำพูดของจอมราชาปีศาจนกยูงหนุนช่วยนางโดยสิ้นเชิงและโอนอำนาจต่างๆให้ ดังนั้นเหมยกงจือจึงถืออำนาจแทบทั้งหมดของเจ้าเมือง ถังซานเสนอว่าควรเชิญราชาปีศาจกวางหลิงซีและราชาปีศาจกวางทองออกมาดูแลการเงินกับกิจการเมืองทำให้เหมยกงจือได้ผ่อนคลายได้มากขึ้น ผู้ชราสตรีเด็กๆแห่งเผ่าสิงโตพยัคฆ์ที่อยู่หุบเขาทองคำส่วนคนหนุ่มสาวเข้ามายังเมืองเจียหลีเหมยกงจือประกาศกฎหมายคุ้มครองฐานะมนุษย์ในเมืองเพื่อสร้างถิ่นฐานของมนุษย์ขึ้น ถังซานในฐานะหัวหน้าองครักษ์ตั้งกองตรวจการเลิกนักรบเผ่าสิงโตพยัคฆ์50และนกยูง100เป็นกำลังหลัก หน้าที่คือคุ้มกันให้กฎหมายของเมืองกงจือเดินหน้าโดยราบรื่น ข่าวถูกส่งถึงส่วนกลางแห่งองค์กรไถ่ถอนและได้รับการตอบสนองกลับมาเมืองกงจือได้รับตำแหน่งไถ่ถอนสีม่วงขึ้นสู่ชั้นสูงสุดขององค์กรพร้อมสมญานักบุญแห่งไถ่ถอน เมื่อสถานการณ์เมืองเจียหลีมั่นคงจางห้าส่วนก็นำอู่ปิ้งจี้และคนอื่นๆกลับมาจากราชสำนักเมืองมนุษย์ขาดคนมากและผู้ที่เหมาะสมจะเป็นนายกเทศมนตรีไม่ใช่ใครอื่นใดนอกจากจางห้าวส่วนทุกสิ่งดำเนินอย่างเป็นระเบียบกระทั่ง1เดือนให้หลัง อะไรนะเจ้าจะจากไปแล้วเหรอข้ายังเพิ่งได้อยู่กับเจ้าไม่ทันไรทำไมถึงรีบเร่งล่ะ อภัยด้วยข้าต้องกลับภูเขาทองคำไปปิดด่านบำเพ็ญตนอยู่พักหนึ่งน่ะที่นี่ก็มั่นคงแล้วข้าจำเป็นต้องเตรียมการบางประการจะต้องไปรายงานต่อราชสำนักข้าต้องเตรียมพร้อมการคุ้มกันให้พร้อม และคราวเคราะห์สวรรค์ของข้าน่าจะหวาดหวั่นยิ่งกว่าของเจ้าเสียอีกมีอะไรที่ข้าช่วยได้บ้างทรัพยากรใดที่เจ้าต้องการข้าจะจัดหาให้เต็มกำลังเลยจะไม่มีผู้ใดคัดค้านหากที่สุดพระชายายังฝากความหวังให้เจ้าชุบชีวิตบิดาของข้าอยู่ เจ้าเพียงช่วยข้าหาเหล็กอัคคีสวรรค์มาให้มากเข้าไว้ก็พอเจ้าจะปิดด่านนั้นหรือเปล่า ข้าเองก็ยังไม่รู้ต้องดูความคืบหน้าข้าจะการให้สายโลหิตทั้งหลายของข้าให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นอีกทั้งหมุดการอวกาศได้ปรับปรุงไว้บางส่วนแล้วข้าจะลองสร้างค่ายกลเคลื่อนย้ายระยะไกลเพื่อคุ้มภัยให้เจ้าเมื่อจะเดินทางไปรายงานในภายภาคหน้า เรื่องที่ต้องพูดข้าก็พูดหมดแล้วงั้นข้าขอตัวก่อนนะหากมีเรื่องอะไรให้ช่วยเจ้าก็ส่งข้อความมาหาข้าทางไกลได้เลย เงียบงัน ทำไมถึงจากไปเสียแล้ว ในอกของข้าตอนนี้ช่างว่างเปล่านัก เมื่อครู่ทำไมข้าจึงมารั้งเขาไว้นะ ข้าไม่ควรรั้งเขาไว้ ข้าไปทำเรื่องสำคัญ หากไม่เตรียมพร้อม จะข้ามด่านเคราะห์สวรรค์ได้อย่างไร แต่ถ้าเขามาอยู่เคียงข้างข้า ข้าควรทำอย่างไร ตลอด1 เดือนที่ผ่านมานี้โดยเป็นเขาที่ช่วยให้สถานการณ์มั่นคงรวดเร็ว ที่แท้ข้าได้ไว้ใจในตัวของเขาโดยไร้เงื่อนไขแล้ว และยอมรับสัตย์จริงว่าถังซานคือชูร่า เพียงแต่ยังไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้าต่อความรู้สึกที่มีต่อเขาอย่างไรดี เขาจะกลับมาเมื่อไหร่กันนะ ความรู้สึกของไมกงจือต่อข้า ข้าพอจะร่วงรู้ได้บ้าง การจากไปครั้งนี้ด้านหนึ่งข้าต้องปิดด่านบำเพ็ญ เพื่อเสริมความสามารถทั้งหลายของข้า อีกด้านหนึ่งก็หวังจะเว้นทั้งเวลาและพื้นที่ให้แก่นาง เพื่อให้นางได้ไตร่ตรองว่าความสัมพันธ์ของเราควรดำเนินอย่างไร หวังว่าข้าจะได้กลับมาในเร็วนี้ หุบเขาทองคำ นายท่าน ท่านกลับมาแล้ว ก็จะปิดด่านอยู่ระยะหนึ่งในใต้ต้นไม้ทองคำนี้ อย่าให้ใครเข้ามาใกล้ข้าก็พอ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมังงะจีน จอมยุทธ์ภูตถังซาน เกิดใหม่ครั้งที่ 3 เวอร์ชัน5 ถ้าชอบและอยากให้เราทำต่อก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้เยอะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ